พอเกมสองเราจะลองหา มันก็เลย ติดไปหน่อย แกคุมบอลดีด้วยนะแกใช้ไอ้นี่
Is Stuart Robson. And there's a lot on the line in the relegation equation. That is a massive part of our story. Stuart, what are your expectations for today?
สวยสวยสวย
Yeah, they haven't had the best of campaigns, but they have a great chance today to secure their safety. They just need a good performance and the 3 points.
สวย
Now, what can they do from here?
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้โหนี่เสียบสามเหลี่ยมเลยว่ะ
สามเหลี่ยมหลัง
ดีดี
เสียงแกลุ้นมาก
อะไร
เหมือนมวยเลยพี่
สวยไหม
มวยป่านี้ผมเชียร์น้ำเงินเขี่ยหัวนมแดงอะไรเงี้ย
โอ้โห
เฮ้ยบอทไหม
ใจเย็นใจเย็น relax relax
Well read to win possession back.
เล่นพลาดเราแก้เอา
นี่แหละ
นั่งแบ็คขวาไม่ลงผมต้องลงไปแทนนะ
He read the situation defensively and did his job.
ลายลายเอาใหม่
โอ้โหอุตส่าห์ดักรอตรงนี้
Parker.
แทงว่ะสวย
สวย
A very effective clearance. I must say this looks promising. Parker.
บีบไปสวย
And clears the danger.
ให้ก่อนนะ
โอเค
สวยเลย
ลูกเดี๋ยวผมสอนพี่เอง
สวยครับ
กระโดดโอ้โหมันดูดคิว
ดูดคิว
ใช่
เดี๋ยวพี่ให้แบกบอดเข้า
สวยนะจังหวะเมื่อกี้
Cardoso.
อุ้ยแถวสองแถว
Parker.
โอเค
Crossing possibilities.
ไอ้เอฟดักพัสซิ่งเลนมา
Ball, the cross delivered too close to him.
เพื่อนเร็วหน่อย
ครับ ดีครับ
สวยเลย
สวยแล้วพี่
โอ้โหสวยจัง
พี่คิวเอาแม่งเลย
หมดเลยพี่
สวย
สวยโอ้โห
สามเหลี่ยมนี้แม่งสองรอบแล้ววะ
มันขยับบอทไง
ใครเปิดเลยพี่ใครเปิดวะครับ
พี่บูมก็ได้
มาเปิด
เอาเหลี่ยมทางขวาไม่ได้อยู่นะ
Trying to deliver it accurately.
สวย
Well, perhaps not a high percentage chance for him.
Well, although he was always going to be second to the ball, the defender just about did enough to stop him getting a clean header there.
อัพหัว มา มง
ได้อยู่
เฮ้ยผมไม่ล้มแล้วอ่ะพี่แต่แค่เซฟอะ
โอเคดีดี
And a throw in it's going to be.
จะเอาจะ โลกแล้วเขาโลกแล้ว
เราจะโลก
เราอย่าไปโลกตามเขาก็พอเนี่ยเล่นตามจังหวะเนี่ยสวย
เข้ากลางหน่อยเข้ากลางโอเค
สวย
Still pushing for the goal that would put them ahead, but not forcing it.
สวย
จริงนะ
ดูนะครับ
Determined block.
นิดเดียวว่ะ
สวย
เอ้ยนั่นแหละ
Tremendously strong
ปั่นเลย
tackle. Well, not precise enough with that attempt at finishing.
เรามาเพื่อ จบ
กับสกอร์
จบชีวิตเดียว
เราเน้นช็อต
เอ้ย
เราไม่เน้นโกล
สวย
เราเองก็
To take it away.
เดี๋ยว
สวย
เข้ากลางสวย
เยี่ยม
Promising sequence.
โอ้ยบอล
To break the spirit of the attack.
ก็วิ่งไม่ต้องวิ่งเดี๋ยวเซฟแรงนะเซฟแรงเผื่อสวน
สวย
เออถูกต้อง
Attacking possibilities for the Black Cats.
สวยครับ
Chance to play it in.
อุ้ย
โอ้สวย
And too close to the goalkeeper to really pose a threat.
เดี๋ยวพี่เทวาตัวใหญ่นะคอสบ้างอะไรบ้างนะ
สวย ไปแล้ว
โอเคโอ้โหนิดเดียวดีดีดีช่องเมื่อกี้สวยเลย
ดีแล้วดี
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเสียวแวบ
เคาะกันตรงกลางแบบเมื่อกี้มันมีช่อง
On the ball, Teo.
Well, the hosts have had so much of the ball in the last 15 minutes, and they're playing really well and creating chances.
อ้าวเสร็จ มาแล้ว
สวย
Surely only a matter of time before they take the lead.
อื้อหือ
หัวแตก
ไป
เอาอีเอา
โอ้โหไม่ตองหน้าตอนนั้นอ่ะโทษพี่โทษโทษ
สวยสวยสวย
ถ้าดูดพี่เทวาสวยอะเมื่อกี้แมตช์
His technique is brilliant.
เออใช่พี่เทวายืนล้ำยืนไอ้นี่
พี่เทวายืนโล่งเลยเอาชนะกองหลังได้แล้วก็ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่โมเมนตัมเราอยู่
And the struggle to get it away properly.
เห็นไหมมันก็กดพลาดเหมือนเราแหละ
เอ้ย
ไม่เป็นไร
อะไรไม่ได้
สวย
อะไรง่าย
Regain possession.
โอ้โห
สวย
เท่าไหร่วะเนี่ยไม่ฝ่าววะหมายถึงเรา
พี่โอมไปเลย
เฮ้ยเกือบล้างก่อนอ่ะ
โอ้แกดี
And tidily played. Options in the middle.
โอ้สวย
Oh, breezing
สวย
สวยเลย
Excellent diving stop.
ซูซูกิ
ตัดสินลูกนี้ตัดสินใจดี ตัก
Quite a while now, but these fans have suddenly come to life.
นั่นแหละเสาแรกสวย
Who can they pick out?
เฮ้ย
โอ้โห
Contact with that one, but the goalkeeper had his own ideas. Well, an opportunity here for them to get their noses in front from the corner.
เฮ้ยเฮ้ย
สวย
What a
ต้องเข้าทางกันบ้าง
เอ้ย
วันเดียวสักที
พี่เทวาเปิดมุมแล้ววิ่งเข้าไปยิงอยู่แล้วพี่
Have to keep swinging here.
เอาไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ย
Ball moving again.
โหดเกิน
Response will we see from them now?
ดูว่าเปิดมุมไป กองหลัง แล้ววิ่งเข้าไปรอแถมอิน
Parker.
หยุดไปสวย
ทะลุทะลวง
On you go, says the referee.
แมนซ้อนข้างหลังโอเคเดี๋ยวพี่ให้บอลเข้า
จอกไว้นะอย่าให้พูดนะ
สวย
เคลียร์
สวย
Tidy challenge.
โอเค
โอ้ตัง
เข้าหน่อยเข้าหน่อย
เปสุดแล้ว
บอดแดง
Parker.
ยืนตำแหน่งตั้งตำแหน่งเวลา
โอ้สวย
Stop a decent looking attack.
เวลาหลุดตำแหน่งแล้วมันกลางมันหาย
โทษพี่โทษโทษโทษเลย
ไปไล่
ไปเลยไปเลย
And there to intervene.
เอาให้จบสกอร์นี้ไว้ก่อนนะ
And the referee
ใจเย็นนะ
แดง
มาเหมือนเกมที่แล้วเราไปโดนท้ายเกมนั่นเลยแบบครึ่งหลังเลยเล่นยาก
เอ้า
โมเมนตัมเปลี่ยน
เอานึกว่าเขาฟาวพี่
จะแดง
ผมว่าแค่แดงอีกนะ
พี่จะว่าใบแดง
เข้าหน่อยเข้าหน่อย
ผมนึกว่าเขาฟาวพี่เทวะ
สวย
สวยบอล
Dealt with that ball comfortably.
โอ้ยบอล
ได้อยู่
โอเค
The referee has decided there will be just 1 minute of
ใช่ยาว
ได้อยู่
เดี๋ยว
โอ้ย
โอ้บอด
Snuffing out the danger.
จาน
โอเค
สวย
A chance then for the respective managers to address
มันต้องรีบกดนะรีบ
As anticipated, plenty of talking points
เนี่ย แฟนผมแซวอ่ะไม่บ้ายิงทำไม่ได้
ใช่ เขาว่าพี่อะไร
Wasn't messing around with the clearance.
ได้ป่ะผมว่าอีฟเมื่อกี้
ใช่เหรอ
ก็เอ้เขาว่าอย่างเงี้ย
เอ้าก็วะหาย
ก็ได้พี่มา
อ้าวโอ้ยช่วย
มาเล่นกับพี่ก็ได้นะเมื่อกี้
Losing possession here.
จริงจะบอลทูต้องจังหวะแรก
โอเค
ๆดีแล้วดีแล้วเอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรผิดพลาดช่างมันทิ้งไป
And it's Vieira.
เฮ้ยบอลมึงจะตามไปไหนนะ
Good looking move this.
เอ้า
เออ
โอ้โห
Parker.
ระวังระวังสองสอง
ไปเลยพี่ไปเลยผมซ้อน
โอเค
โอเค
And given away.
โอ้ขวาโล่งเลยนะเนี่ย
พี่ขึ้นไปเลยผม
บอดได้พี่
ปรับให้
สวยคิวโอวะเออโอ้โหแจ๋ว
Lindegaard.
บอลทูโอ้ยแจ๋ว
เฮ้ยได้อยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Excellent challenge.
พลาด
สวยเอฟ
เอา
ขาดอีกสายพลาดนิดเดียว
เข้าข้างหลัง
คว่ำไปก่อนอ่ะดอกเมื่อกี้
Mean business on this occasion.
เออเออ
That's what you call
เฮ้ยตัวใหญ่เว้ยนี่เข้าหน่อย
เออ
เข้าหน่อย
หลังอย่าพูด
ติดเว้ย
ไอ้ลุ้นเอาอีกแล้ว
เอ็มมูมี
จะยิงไหมเนี่ยจะลองยิงไหมเนี่ย
ไอ้เปิดข้างเปิดข้างอะพี่ไอ้เปิดข้างนั่นแหละ
โอเคเข้าคนนี้สวยเข้าหน่อย
ไอ้จี
ให้มันยืนใจนะโอเค
ลองมงนะพี่
ดีดีดี
ค้ำขวาให้
จอกไว้งั้นเหรอตัง
Could cross it in here.
มันต้องเพจให้สุด
ระวังกลางนะ
พี่แมนฝากพี่หน่อยนะพี่
ได้ครับ
เออมีตัวนั้นไว้
แค่
เป็นวิญญาณไว้พี่
สวย
พี่รอ tackle ให้
เดี๋ยวมันก็เสียเองอะ
ไปแล้วสวย
โอ้โหพี่ฟ้า
กลาง
กลางมาแล้ว
กลาง
เข้าสองอ่ะ
ได้
It is then.
พี่บูเหมือนเดิม
ลูกสุดลูกสุด
ลูกสุดลูกสุด
เปิดเนี่ยเปิดมากระโหลกอะหัวกะโหลกมงตั้งไปตรงกลางแล้วยิงได้เลย
ผมรอ
มันมาอยู่นี่กันหมดเลย
เนี่ยนะเปิดให้ตัง
โอ้โหเบาไป
A decisive clearance it was.
เข้าหน่อย สวย
เก็บแล้วครับ
อุ้ย
สวย
อ้าวสวยเลยครับ
ใช่ครับ
โอ้แกะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โอ้โหโทษเห็นช่อง สวย
พักวะ
โอเคดี
โทษ
นะ
Oh, great vision.
สวย
He brings it to work to do.
สวย
เฮ้ยล้ำหน้าว่ะ
ไม่ล้
เอาพี่หนุ่มออกเอง
ไปออกดิ
พี่เดียว เมื่อกี้พี่วาที่หันไปมองจอเลยเฮ้ยล้ำหรอ
Then you have to ask what's going on with the defending. Afforded far too much time, nowhere near enough pressure on him, and
กลางได้พี่
as a result.
โอ้ยมันรู้อ่ะโอ้โห
โอ้โห
Is it going to end up being
เฮ้ยเซิร์ชฝากหน่อยเพื่อน
โอ้โห
โอ้ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
Left in this game, and they have the momentum now.
ขอก่อนนะตอนนี้โมเมนตัมมัน
Well, let's take another look.
ถึงโมเมนตัม
He's got such quick feet,
มาคุมซ้อนหน่อยก็ได้โมเมนตัมมันจะเปลี่ยนละ
What a good goal
ใช่โมเมนตัมมันตอนเนี้ย จังหวะตีไข่แตก
กลาง
ออกบอลเร็วหน่อย
ขอให้โมเมนตัมเรา
ไป
สวย
นั่นแหละ
โอเค
And back now with Lindegaard.
โอ้ยสวย
โอเค
เฉียบ
นี่แหละ
เขายังไม่ได้บอลเลยเราต่อตั้งแต่ตอนเคลียร์โคตรเฟี้ยว
ติกิตะกะตะกุกตะกักนะ
กักว่ะ
นี่ใส่ก้อย
กี่จังหวะวะนะ คนดูไม่นับเลย
น่าจะสี่อ่ะอิฟ
No shortage of goals in this match. 3-1.
เดี๋ยวไปเดือนย้อนหลัง
จะสี่อย่างเดียวเลยเราอ่ะ
ใช่
เรากินมันได้เลย
โทษโทษโทษหยอกหยอก
ไปเข้าไป
Onto
สวย
อุ้ยโอเค
In the way.
ไปเลยเดิร์ดให้สุดนะเดิร์ดสุดดีเดิร์ด
โอ้โห
พี่แมนผิดพี่แมนผิด
แมนไม่วิ่งแมนไม่ฉีก
โอ้โหดำเลยดูดิเนี่ย
เออไม่ฉีกเหรอ
ชิบหายแล้ว
ไม่ได้หรอกลูกเนี้ย
สวย
เฮ้ย
หัวดำเลย
ตามเส้นมาเลยครับ
ข้างหน้าไปเลยโอเค
สวย
สวย
พี่บูม
โดนเอาแล้วพี่
ผมมาแล้ว
บูมบูมตัดสวยแล้วบูม
เนี่ยปั่นเลย
มาพี่โอ้เบาไป
พี่แมน
โทษโทษโทษกะคืนพี่โทษครับ
นึกว่ายิงแล้วพื้นที่มันมี
จอยไม่ดียิงไกลไม่ดีเลย
เออจอยไม่ดีอ่ะ
แม่งเบี้ยว
เฮ้ย
ไถ่ไป
โอเค
บอลพุ่งดียังไง
Well, you certainly can't fault them for effort. They keep applying the pressure, and if they can just nick one, they're
ไม่ได้เรียกด้วยได้อยู่แล้วตัวเล็กเข้ากัน
เบียดไปคนเดียวโอเค
And intercepted it.
สวย
ไถหน่อยบอส
The delivery towards the back post.
โอ้ยดีมันจับ
โอ้ยสวยไหม
โอ้
ทีนึง
ดึงไว้ดึงไว้โอเค
แมนดึงดึงดึงมุมทงไหม
สวย
รีบว่ะ
ข้างหน้าโอเคหลังไป
ไอ้
อ้าว
เจ๋วเลย
มุมพวกกันโดนแย่งอีก
โอ้ย
เนี่ยแหละ
พี่ตังง้างรอเลย
ไปได้
สวยครับ
แจ๋ว
คิวยิงคมดีว่ะ
เอาหน้าต่ำมา
ไปเลยพี่ตัง
อ๋อเนี่ยลุ้นเกือบทุกลูกนะ
ใช่
เรียบร้อยเลย
สวยเลย
โอ้โหเออปัดได้บงยอดเสาเลยนะแมนไหมอ๋อเปลี่ยนคนนะ
สวย
โอ้
โอ้โหนิดเดียว
อะไรครับเนี่ย
Well, that never looked like trouble in the keeper,
ลูกโขกมันไม่ใช่ของเราจริงๆว่ะ
Strike from him.
สถิติมันฟ้องอะพี่เทวามีโอกาส5 ครั้งอะ
เฮ้ยได้ปะเนี่ย
เฮ้ยได้ว่ะ
สวย
เอาเลย
<laughs>
เนี่ย
แรงผมหมดอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหโดน
สวยอย่าแย่งกันโอเคดี
ตุ้ม
เอาสายหน้าจับ
คนส่งนั่งน้ำตาคลอแล้วตอนนี้
อ้าว
ได้ได้
Space and time for the cross. Parker.
อันแล้วเนี่ย
สวยนี่แหละ
อุ้ย
เลยทีสุดท้ายแล้ว
ไอ้หัวดำ
ไปเลยครับ
คนเดียว
ไป
ไป
2 minutes of stoppage.
พี่เทวาได้โอเค
พี่
เอ้ย
พี่วางคอยอยู่
เอาใหม่
จอยไม่ขยับครับจอยไม่ขยับ
โอเคเดี๋ยวพี่
เห็นยืนนิ่งงั้น
จบแล้ว
ได้
Parker.
อุ้ย
ตัดแล้วต้องตัดแล้วเพื่อน
Going about his defensive business with a minimum of fuss.
โอ้ไปที
The referee says that is all
นึกว่าจะเห็นมุมธงว่ะ
But it's especially sweet.